คัด2ตัวล่างได้แล้วงวดนี้ นำเสนอเพื่อเป็นหลักการ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีกันวัน ที่ 19 มิถุนายน 2565 คลิปนี้ตามกันต่อครับ มาคัด 2 ตัวล่างกัน หลังจากที่คลิปก่อนเราได้เห็นหน้าตา 2 ตัวล่างไปแล้วนะครับ เราก็จะคัด ให้เหลือน้อยชุด แล้วจะเหลือกี่ชุดในคลิปนี้เราก็ จะได้ทราบกันครับ มาดีล่าง 1 2 3 4 ก็ลงไปแล้วนะครับ มาทบทวนเนี่ย ต่อไปจะเป็นเด่นมากไปหาน้อยครับ งวดก่อนก็มา2ตัวแรกเลยนะครับ 92 งวดนี้ 8 6 1 4 7 9 นี่ครับ 8 ก็มีอยู่หลายชุดเลยครับ 80 81 82 87 89 6 ก็ 60 61 62 69 1 ก็ 12 13 6 19 นี่ครับ 4 4 2 7 ก็ 7 2 7 8 9 ก็ 91 ยาวเลยครับ 91 92 93 96 98 5 ชุดครับ เลข 9 จะ ติดตลอดฮะอันนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่เด่นมากไปหาน้อย สาขา 2 0 4 8 5 9 3 นี่ครับ 06 08 ก็ยังติดอยู่นะครับ 4 ก็ 4 2 ก็ยังติดอยู่ 8 ก็ลากยาวเลยครับ 5 ก็คือ ตะกี้ 5 ไม่ติดครับนี่ก็ 5 ไม่ติด ส่วน 9 ก็ได้ชุดเดิมครับ นี่ศูนย์ล่างครับที่ทำไว้คลิปก่อน พอมาคลิปนี้ 02 03 ก็จะหายไปครับ พอเด่นมากไปหาน้อยไม่มี 2 กับ 3 02 03 ก็ไม่มี ก็เหลือแค่ 2 ชุดครับ 0 ล่างคือ 06 08 ท่านชอบหรือไม่ ลองดูครับ ตอนนี้0ล่างเหลืออยู่ 2 0 เหลืออยู่แค่ 06 08 พอมาเทียบกับ อาจารย์โจครับ ล่างขั้นเทพปีชาโจก็ 0359 9ยังอยู่นะครับแต่ไม่มี8ครับ ถ้า8มาก็ยังมี80อยู่80 89ที่ติดอยู่ อาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณก็9503เป็นเลขเดียวกันครับ ชนกันทั้ง4ตัว ขอบพระคุณทั้ง2ท่านด้วยนะครับ นี่ครับ8ก็ยัง80 89ติดอยู่นะครับ นี่1ล่างที่ลงให้ไว้ครับ ก็จะหายไปครับเหลือแค่13ชุดเดียว เหลือชุดเดียวเท่านั้นคือ1331เมื่อเทียบแล้ว ขออภัยครับเหลือ19ได้ครับ เหลือ13กับ19เอ๊ะหรือว่า19จะมา ลืม19ไปได้ไง เหลือ2ชุดนะครับถ้า1มาล่าง1319อ๋อ19ก็จะหายไปเหมือนกันนะเพราะว่าอาจารย์โจปีชาไม่มีเลข เอ๊ะก็มีอยู่เอาชักสับสนตัวเอง เหลืออยู่2ชุดครับ นี่9ล่างมีอยู่5ชุดครับ9ล่างมีอยู่5ชุด91 92 93 96 98นี่ให้ไว้ครับ2ชน4สูตรแต่พอ2มาแล้วก็มาจับคู่กับอาจารย์ปรีชาโจ อาจารย์ทองก้อนก็ไม่ติดครับ นี่ครับ ที่คัดมาไว้ครับ2 4 2 8แต่ว่าอาจารย์ปรีชาโจไม่มี2และไม่มี8 2ก็ต้องหายไปครับ2ชน4สูตรจะหายไปนะครับไม่ติด sorry ฉันเสียใจด้วย2ไม่ติดแล้ว นี่ครับพอคัดมาครับ ล่างขั้นเทพอาจารย์ปรีชาโจกับเด่นมากไปหาน้อยสูตรหลัก ถ้า0ก็จะมี0608ถ้า3ก็จะเหลืออยู่1393 9ก็นะครับลากยาวไปเลย9มี5ชุด เช่นเดิม คลิปนี้เราก็จะพอเห็นหน้าตา2ตัวล่างชัดขึ้นนะครับ ชัดขึ้นแต่ว่ายังเหลือหลายชุดเพราะแค่9ก็ตั้ง5ชุดแล้วฮะ เรายังมี3 3ก็13ก็เป็น6ชุดแล้วก็06 08 ก็รวมๆกันก็6 7 8ครับ8ชุดนะครับไปกลับไม่กลับตับแตก โอเคคลิปนี้ก็เราพอเห็นหน้าตาชัดขึ้นแล้วครับ ว่า9ล่าง เยอะเหลือเกิน ชัดมากขึ้นครับ9ล่าง ท่านชอบหรือไม่ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮ เทพชัยนักคำนวณจัดให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ โอเค ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับผม